สิ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองมักเป็นกังวลในการทำโฮมสคูลคือเรื่องการเข้าสังคม พอมาเข้าใจว่าโฮมสคูลคือการเรียนรู้ด้วยตัวเองอยู่ที่บ้านลำพัง ไม่มีเพื่อน ไม่มีสังคม แต่ในความเป็นจริงแล้ว ครอบครัวก็เป็นหน่วยหนึ่งของสังคม หากสัมพันธภาพในครอบครัวแข็งแรง ก็จะเป็นพื้นฐานการเข้าสังคมอย่างมีคุณภาพให้กับเด็กๆต่อไปได้ นอกจากนี้เด็กที่เรียนที่บ้านยังอาจมีกิจกรรมหลากหลายที่ช่วยพัฒนาทักษะทางสังคม ไม่ได้เรียนรู้อย่างโดดเดี่ยวอย่างที่หลายๆคนเข้าใจ ทักษะทางสังคมเริ่มต้นที่บ้าน ตั้งแต่แรกเกิดทารกเรียนรู้การเข้าสังคม ผ่านการเฝ้ามอง สังเกต และเลียนแบบสมาชิกในครอบครัว เมื่อเติบโตขึ้น พวกเขาเรียนรู้ที่จะมีปฏิสัมพันธ์ผ่านการสื่อสารรูปแบบต่างๆ ชีวิตในแต่ละวันทำให้เด็กๆเข้าใจเรื่องการให้คุณค่า และสิ่งต่างๆที่เป็นขนบธรรมเนียมของสังคม สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติภายในครอบครัว เมื่อเข้าสู่วัยเรียน รูปแบบการเข้าสังคมในโรงเรียนจะต่างไป เด็กๆถูกคาดหวังให้ทำตามคำสั่ง ขออนุญาตก่อนพูด หรือลุกออกจากที่นั่ง เข้าแถวและเดินเรียงกันไปตามลำดับ สิ่งเหล่านี้อาจเป็นประโยชน์ในการควบคุมดูแลเด็กที่อยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมาก แต่คำถามคือ สิ่งเหล่านี้คือทักษะทางสังคมที่ใช้ในชีวิตส่วนใหญ่จริงหรือ ขณะที่เด็กที่เรียนที่บ้าน พวกเขามีโอกาสได้รับการตอบสนองในฐานะปัจเจกบุคคลมากกว่าเด็กที่อยู่ในระบบโรงเรียนทั่วไปพ่อแม่หรือผู้ทำการสอนเด็กที่เรียนที่บ้าน สามารถพิจารณาตอบคำถาม ให้คำแนะนำ พูดคุยกับเด็กๆ ได้ตามความสนใจและความสามารถของเด็กแต่ละคน ซึ่งการสื่อสารแบบตัวต่อตัวที่มีคุณภาพ จะเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาทักษะการเข้าสังคมในขั้นต่อไปได้ ทักษะสังคมของเด็กที่เรียนที่บ้าน จึงค่อยๆพัฒนาขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่านสถานการณ์ในชีวิตจริง เช่นฝึกถามตอบคำถามกับพ่อแม่ ฝึกเข้าคิวเมื่อจ่ายเงินซื้อของกับคุณแม่ฝึกการพูดคุยสื่อสารกับคนหลากหลายวัย เช่นคุยกับเพื่อนที่พบเจอผ่านการทำกิจกรรมกลุ่ม พูดคุยกับผู้ใหญ่ที่ให้ความรู้หรือทักษะด้านต่างๆ เป็นต้น หาเพื่อนวัยเดียวกันให้เด็กที่เรียนที่บ้าน เพราะเด็กที่เรียนที่บ้านก็มีเพื่อนได้ไม่แตกต่างจากเด็กในโรงเรียนทั่วไป เพื่อนๆของเด็กอาจมาจากพี่น้องที่เรียนโฮมสคูลด้วยกัน หรืออาจมาจากศูนย์การเรียนกลุ่มโฮมสคูลที่เราไปร่วมกิจกรรมด้วย การหาเพื่อนวัยเดียวกันให้เด็กๆไม่ใช่เรื่องยากเพียงแต่คุณพ่อคุณแม่อาจต้องพูดคุยสอบถามความสนใจของลูก และหากลุ่มเพื่อนที่มีความสนใจคล้ายๆกัน โดยการพาลูกไปทำกิจกรรมที่เขาสนใจ ลองนึกถึงตัวเราเอง เมื่อหาเพื่อน เราก็อยากพูดคุยกับคนที่มีความสนใจคล้ายกัน เด็กๆก็เป็นเช่นนั้น เรียนรู้กาลเทศะเมื่อพบปะกับผู้ใหญ่ เด็กที่เรียนที่บ้านอาจมีโอกาสได้เข้าสังคมกับผู้คนหลากหลายวัยในหลายสถานการณ์ จึงมีโอกาสเข้าสังคมและพบเจอผู้คนที่อาวุโสกว่าทำให้ได้เรียนรู้เรื่องมารยาทสังคม กาลเทศะ และการสื่อสารกับผู้ใหญ่ ไม่ต่างจากเด็กในโรงเรียน คุณพ่อคุณแม่อาจหาโอกาสให้ลูกฝึกเข้าสังคมกับคนที่มีอายุมากกว่า ทั้งเรื่องการวางตัว น้ำเสียง กริยาท่าทาง การแต่งตัว โดยการพาลูกไปพบเพื่อนๆของพ่อแม่ หรือทำกิจกรรมกับศูนย์การเรียน ก็จะได้พบกับครูผู้สอนที่หลากหลาย เปิดโอกาสให้เด็กๆได้สังเกตพฤติกรรมของคนรอบตัวเมื่อเข้าสังคม ขณะเดียวกันพ่อแม่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้เด็กๆได้เรียนรู้พฤติกรรมที่เหมาะสม ดังนั้นเด็กที่เรียนที่บ้านก็มีสังคมหลากหลายได้ ไม่ต่างจากเด็กในระบบโรงเรียนทั่วไป เพียงแค่พ่อแม่ผู้ปกครองเปิดโอกาสให้เด็กๆได้ออกไปเผชิญโลกกว้าง ทำกิจกรรมต่างๆอย่างเหมาะสม สอดแทรกทักษะเข้าสังคมไว้ในชีวิตประจำวัน เพียงเท่านี้เด็กที่เรียนที่บ้านก็หมดปัญหาเรื่องเข้าสังคมแบบที่ใครๆกังวลกันแล้ว